เพื่อนเช้านี้กับบรรยากาศ บนเรือนแพริมแม่น้ำปิงนะท่ามกลางแม่น้ำปิง เช้านี้อาจจะอากาศไม่เย็นกำลังเย็นธรรมดาแต่ไม่ถึงขั้นว่าหนาวนะคะ ตื่นขึ้นมาก็สัมผัสอากาศเย็นๆสบายๆลมพัดเบาๆนะคะ ขณะนี้หลังจากภารกิจที่เรามานอนบนเรือนแพหนึ่งคืนหนึ่งวันคาราโอเกะบนแพ ทานอาหารบนแพ ตอนนี้เช้าแล้วเรือกำลังลากจูงเราไปสู่ กลับสู่ที่พักบนบกแล้วนะคะค่ะอยากเพื่อนได้เห็นบรรยากาศฟินๆอย่างนี้นะคะ น้อยครั้งมักที่เราจะได้สัมผัสและได้เจอนะคะ เป็นมุมอีกมุมหนึ่งที่ สงบสุขมากๆเลยค่ะ ดูภาพนะคะ โอเค บ๊ายบาย เจอกันที่กรุงเทพนะคะ